สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเขียนโค้ดภาษา C Sharp นะฮะเพื่อกำหนดค่า นะครับ ผมใช้โปรเจกต์เดิมนะฮะผมขอเพิ่ม ฟอร์มเข้ามาใหม่นะครับวิธีการนะฮะคลิกขวาที่โปรเจกต์นะฮะแล้วเลือก คำสั่ง add นะครับแล้วก็เลือก new item นะครับทางด้านซ้ายนะครับ เลือก Visual C แล้วก็ทางด้านขวาเลือกWindows นะฮะวงเล็บ WPF นะฮะพื้นที่ทางด้านล่างนะฮะเราจะใส่ชื่อให้กับ Windows ว่า WPF นะครับ underscore นะครับ เป็น assignment นะครับแล้ว โอเคไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราต้องการให้ เมื่อรันโปรเจกต์นะครับปกติเนี่ยถ้าเราคลิกที่ปุ่ม start ทางด้านบนนะครับมันจะทำการรัน มันจะไปรันWPF form นะครับคือ main window นะครับก็คือไฟล์อันนี้นะฮะ สังเกตดูนะครับ หากคุณต้องการให้มันรันเฉพาะ เริ่มต้นรันที่WPF assignment นะครับตัวฟอร์มใหม่ที่เราสร้างเนี่ยเราก็ ต้องแก้ไขใน solution นี้หน่อยนะครับวิธีการ นะฮะ ทางด้านขวานะครับเราดับเบิลคลิกที่ app.xaml นะ app.xaml นะครับ startup URI อันนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็น WPF underscore assignment นะครับ .xaml นะครับ save run นะครับ ลองกด F5 อีกครั้งนะครับหรือคลิก start ก็ได้ นะครับเราก็จะนะฮะตัว Visual Studio เนี่ยเขาก็จะไปเรียก form WPF assignment มาให้เรา นะฮะ สำหรับฟอร์มนี้นะครับผมจะสร้าง ผมจะลาก label control มาวางอันเดียวพอนะครับ เนื่องจาก tutorial อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เสร็จแล้ว ทางด้านขวานะครับผมกำหนดคุณสมบัติ name นะฮะเป็น LBL result นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะ ทำการกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับ แบบ หลังจากที่ฟอร์มนี้ถูกโหลดแล้วนะฮะวิธีการนะครับเรา เดี๋ยวผมขยายหน้าจอออกมานิดนึงนะครับ เมื่อคุณคลิกบนพื้นที่การทำงานส่วนที่เป็นพื้นที่สีขาวนะฮะคุณสังเกตดูใน พื้นที่ของ Source Code SAML ทางด้านล่างนะฮะมันจะไปไฮไลท์ที่ grid เห็นไหมครับ มันจะไปไฮไลท์ที่ grid เห็นไหมฮะ แต่ว่า เราต้องการที่จะสั่งงาน สำหรับ Windows Form นะฮะก็คือคลิกที่กรอบสีเทาทางด้านบนเนี่ยนะครับ พอคลิกไปแล้วเนี่ยสังเกตดูนะฮะ ตรง ทางด้านล่างเนี่ย SAML เนี่ยมันก็จะไปไฮไลท์ที่ Windows นะครับ ทีนี้ไปไหนต่อนะฮะ ทางด้านขวานะครับในเมนู Property ของเราเนี่ยคลิกเลือกสายฟ้านะครับ คลิกเลือกที่ Event นะครับ จากนั้นเนี่ยคุณ scroll down ลงมานิดนึงหาฟังก์ชันโหลด หาคำสั่งโหลดนะครับ คือเมื่อฟอร์มนี้ถูกโหลดขึ้นมาเนี่ย เราจะทำการกำหนดค่าให้กับตัวแปร นะครับดับเบิลคลิกเลยครับ นะมันก็จะกลายเป็น Windows Load นะครับ โอเคนะพอ Windows Load เนี่ยสมมุตินะครับ เราจะใส่ label result dot content นะครับ แล้วก็ใส่ข้อความว่าสวัสดีครับ นะครับกด Ctrl S นะครับ แล้วก็ run นะครับ คลิกปุ่ม start เห็นไหมครับ ตรง label result เนี่ย ก็จะแสดงข้อความสวัสดีครับ ตามที่กำหนด นะฮะ ทีนี้นะครับ เราจะทำการ <coughs> สร้างตัวแปรขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ int salary นะครับ สมมติว่า มีเรารับเงินเดือนเป็นจำนวนเต็มนะครับ int salary เท่ากับ 15,000 บาทนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วเราต้องการที่จะแสดง ค่าของตัวแปรเงินเดือนนะฮะใน label result นะครับ วิธีการก็คือเราใช้ label result content นะครับ และหากว่าคุณต้องการที่จะแสดงข้อความโดยที่ ไม่แทนที่ข้อความเดิมคือสวัสดีครับเนี่ยเราก็ต้องใช้เครื่องหมายบวกนะฮะบวกเท่ากับ นะครับ แล้วก็ เปิด double quote นะครับ แล้วก็ backslash n แล้วก็ ผมได้รับเงินเดือนนะครับ บวกนะครับ แล้วก็ตามด้วย salary บวกนะฮะ บาท แล้วก็อย่าลืม semicolon นะครับ ปิดจบบรรทัด นะฮะกด F5 run นะครับ นะฮะก็จะแสดงข้อความสวัสดีครับ ผมได้รับเงินเดือน 15,000 บาท อันนี้ไม่ได้เว้นวรรคนิดนึง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราจะกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะฮะ เราจะกำหนดค่าให้กับตัวแปร แล้วก็เราสมมุติว่าเรามีโบนัสอีก 2,000 บาทนะครับ สมมตินะครับ int bonus เท่ากับ 2,000 นะครับ แล้วเราต้องการที่จะ บวกเพิ่มไปในเงินเดือนนะครับ เราอาจจะใช้แบบนี้นะครับ salary เท่ากับ salary บวก โบนัส นะครับ save นะครับ กด Ctrl S นะฮะ แล้วก็ เมนูด้านบนนะฮะ คลิก start นะฮะ เพื่อ run project นะฮะ สวัสดีครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้คุณได้เงินเดือนทั้งหมด 17,000 บาท นะฮะ เพราะคุณได้โบนัสอีก 2,000 นะครับ หรือ มีวิธีการเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะเป็นการเขียนแบบลดรูปนิดหนึ่งนะครับ salary บวกเท่ากับนะฮะ แล้วก็ตามด้วยตัวแปรโบนัสแบบนี้ save นะครับ แล้วก็ run อีกครั้งหนึ่ง save Ctrl S นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม start เพื่อ run นะฮะ ก็จะแสดงข้อความเหมือนกันนะฮะ สวัสดีครับ ผมได้เงินเดือน 17,000 นะฮะ แบบนี้นะครับ สมมุติว่านะฮะ ผมต้องจ่าย ผมมีรายจ่ายคือ ค่าเช่านะครับ ค่าเช่า หอพักเดือนละ 2,000 บาท เดือนละ 1,500 บาทดีกว่านะฮะ ดูโหดร้ายเป็นนิดนึงนะครับ เราอาจจะ เขียนโค้ดว่านะครับบรรทัดต่อไปนะฮะ salary นะครับ เท่ากับนะครับ salary ลบด้วย ตัวแปร rent นะครับขอโทษทีตัวแปร rent นะครับ ดังนั้น นะครับ ผลที่ได้นะครับก็คือ 15,000 บวก 2,000 กลายเป็น 17,000 แล้วโดนหักอีก 1,500 นะครับ จะเหลือเท่าไหร่ฮะ กด F5 นะครับเพื่อรัน ผลได้รับเงินเดือน 15,500 บาท นะครับ เพราะว่าโดนหักค่าเช่าบ้านไป นะครับ สมมุติว่านะฮะสมมติ ขอโทษทีเกือบลืมวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการเขียน assignment แบบลดรูปนะฮะแบบย่อนะครับ เราก็ทำการสร้างตัวแปรเขียนว่า salary นะครับ ลบเท่ากับ rent นะครับแบบนี้นะฮะ rent นะครับ ค่าเช่านะครับ ผลการรันนะครับ กด F5 นะครับ ก็จะได้ค่า 15,500 เท่าเดิมนะครับ นะเพราะว่ามันก็จะ ลักษณะการเขียนเนี่ยมันก็จะเขียนสั้นกว่านะครับ salary ลบเท่ากับ rent นะฮะลักษณะการทำงานมันก็จะเหมือนกับ salary เท่ากับ salary ลบ rent เหมือนกันนะครับ นะทีนี้ สมมตินะฮะว่า ผมเนี่ย ได้ปรับเงินเดือน 2 เท่านะครับ สมมุติได้ปรับเงินเดือน 2 เท่า เช่น in xp นะฮะสมมุติเป็นค่าประสบการณ์กันแล้วกันเนาะ experience มีค่าประสบการณ์เท่ากับ 2 เท่าของเงินเดือนที่ได้รับนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเงินเดือนใหม่ที่ผมจะได้รับก็คือ นะฮะ ผมเอาเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเช่านี่ทิ้งไปก่อนนะครับ ฉะนั้น salary ใหม่ก็เท่ากับ salary คูณกับ XP นะฮะหรือคูณ 2 ไปเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นเงินเดือนก้อนใหม่ที่ผมจะได้รับจะมีค่าเท่ากับ นะฮะคลิก start นะฮะกลายเป็น 17,000 บาทนะฮะแล้วก็คูณ 2 นะครับ คูณ 2 ก็จะกลายเป็น 34,000 บาท นะฮะแบบนี้ นะฮะหรือถ้าเกิดเราจะเขียน ลดรูปนะครับก็คือ salary star เท่ากับ ตัวแปร xp นะครับหรือว่าเราจะใส่เป็นตัวเลขไปเลยก็ได้นะครับ นะข้างบนนี้เดี๋ยวเราใส่คอมเมนต์ไว้ก่อนนะฮะว่าเราไม่ให้มันทำงาน นะผลการรันนะฮะ นะฮะ คลิก save นะครับแล้วก็คลิก start นะผลที่ได้ก็เหมือนเดิมนะครับ คุณก็ ผมได้รับเงินเดือน 34,000 บาท นะฮะอันนี้คือ สมมติได้ค่าประสบการณ์ นะฮะ ทีนี้ บวกแล้วลบแล้วคูณแล้วทีนี้เรา ลองหารบ้างนะครับ สมมุติว่า นะฮะ สมมุติว่าผมต้องแบ่งค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัว นะครับ สมมุติ ผมสร้างตัวแปร int family นะฮะ นะฮะนั่นหมายความว่าผมจะต้อง แบ่งค่าใช้จ่ายเป็น 3 ส่วนนะฮะสมมุตินะฮะสำหรับภรรยาและบุตร แล้วก็สำหรับ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะฮะสามส่วนนะครับ สมมติคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะฮะดังนั้นเนี่ยไอ้ตรง ตัวแปรทางด้านนี้นะฮะstatement ทางด้านนี้นะครับ ที่เราจะเขียนเนี่ย เราก็จะต้องเขียนว่า salary เท่ากับ salary หาร ตัวแปร family แบบนี้นะครับ save นะครับ แล้วก็ลองรันดู คลิก start เมื่อหารออกมาเป็น 3 ส่วนเป็นไงครับ ก็ แต่ละฝ่ายทั้งผมเองทั้งครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ ทั้งครอบครัวผมเองก็จะมีได้รับเงินกันคนละ 11,333 บาท นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเขียนแบบลดรูปนะเขียนแบบย่อ นะครับ เราจะเขียนดังนี้นะฮะ salary slash เท่ากับ family นะฮะ หรือคุณจะแทน family ด้วยตัวเลข 3 4 5 6 7 8 9 อะไร แบบนี้ก็ได้นะครับ save นะครับ แล้วก็ run นะเราก็จะเห็นนะว่ามันได้ค่าเท่าเดิมนะครับ นะ ทีนี้ สมมติเราจะลองหารเอาเศษบ้างนะครับ สมมติว่าเราอยากรู้ว่า ผลการหารการแบ่งครอบครัวการจัดสรรเงินให้กับครอบครัวทั้ง 3 ฝ่ายเนี่ยมันมีเศษเหลือเท่าไหร่ นะครับเราสามารถใช้ สัญลักษณ์ modular นะครับก็คือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ salary เท่ากับนะครับเขียนแบบแรกก่อนฮะ salary mod ด้วย family นะฮะ family แบบนี้ นะครับ save นะครับ แล้วก็ลองรัน ผลที่ได้ <laughs> มีเศษเหลือบาทหนึ่ง นะครับ เยอะมาก หรือนะฮะถ้า จะเขียนแบบลดรูป เขียนแบบย่อหน่อยก็คือ salary เปอร์เซ็นต์นะครับ modular เท่ากับ family นะฮะตัวแปร family save นะครับ แล้วก็ F5 run นะครับ ผลที่ได้ ก็เท่าเดิมนะครับ นะฮะโอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ได้สาธิตให้พวกคุณได้เห็นนะครับว่า คุณสามารถที่จะเขียน statement แบบสั้นหรือแบบยาวก็ได้นะครับ ก็ใครถนัดแบบไหนก็ขอให้ใช้เลือกใช้ตาม นะฮะตามความต้องการ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ